ต่อครับป้ายสวยๆครับ นี่คือข้างบนบรมธาตุภูเขาทอง นี่คือป้าย งาน ภูเขาทองครับ นี่ครับงานวัดภูเขาทอง สวยๆครับข้างบน เอางามๆมาให้ดูอาจจะเสียงดังไปหน่อยนะครับ
ไม่ลำโพงมันมันฝั่งลำโพง
เสียงภาคเราไม่ได้ยิน เดี๋ยวจะถ่ายไปดูใกล้ๆให้ดูนะครับ เอาความสวยงามมาให้ดูนะครับ ครับข้างบนที่จริงเขามีสายสไลด์แต่เราถ่ายไม่ได้นะครับมองไม่ถึง นะครับป้ายสวยๆ มีหงส์สวยๆด้วยนะครับ ครับ ครับใกล้ๆครับ สวยๆครับ เอางามๆมาให้ดูครับสวยครับ ป้ายงานนะครับ ครับ ให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ คนด้วยครับคนก็เยอะ มีนกสวยๆด้วยครับนี่ครับ ครับ บรรยากาศสวยๆมาให้ดูครับ ครับ ของงามๆ นี่ครับ นกสวยๆด้วยครับ สวยๆครับ ที่จริงข้างบนมันสายสไลด์ด้วยนะครับแต่เราไม่ได้ถ่ายดูนะครับดู พญาหงส์สวยๆครับ ครับ ดูบรรยากาศคนเยอะไม่มากเยอะจริงๆครับ นี่คืนที่สอง วันนี้เป็นคืนที่สองนะครับคืนที่สองของงาน ใช่ครับสวยครับ ให้มาดูตรงนี้สวยมากๆเลยครับเนี่ยครับ สวยงามมากๆครับเอามาฝากครับ งานวัดภูเขาทอง เนี่ยครับ ดูนกสวยๆครับ เดี๋ยวให้ดูข้างบนบริเวณนี้คนก็เยอะมาก ดูมุมสวยๆข้างบนนะครับนี่ครับ ขอบคุณที่ดูคลิปให้จบนะครับเด้อดูแล้วขอให้เฮงๆปังๆครับ ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ